สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ท่านจะได้พบกับการเทศนาธรรมของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ เรื่องการเกิดเป็นมนุษย์ต้องมีความเป็นมาความเป็นไป เชิญรับฟังได้เลยครับ
นี้ท่านจึงตรัสไว้ในพาลบัณฑิตสูตรอุปริปันธาตมัชฌิมนิกาย ไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่14ตอนกลางๆหาได้ง่ายพาลบัณฑิตสูตร ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็น structure เป็นโครงสร้างเอาละเอียดไม่ได้เวลาไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทร ตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาดไปตามกระแสแห่งแรงลม มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทร100 ปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง100 ปีนะไม่ใช่เอามาทุกวัน ส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามคลื่น จะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะมีไม่มีโอกาสเลยเป็นไปได้ยากมาก พระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้นั้นน่ะ ยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้100 ปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูกบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ย ยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่ คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย โดยก่อนภิกษุทั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้ว บางคนก็มาก่อกรรมทำเข็ญก่อเวรสร้างกรรมทำบาปด้วยกายวาจาใจ เขาเป็นคนพาล พาลไม่ได้แปลว่านักเลงนะ พาโลนั้นแปลว่าอ่อนอันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนธการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญา ก็เลยรวมเรียกว่าอันธพาล ภาษาบาลีนั่นนะอันธพาลนั่นนะ พวกเราก็เข้าใจว่านักเลงไปหาตีชาวบ้านไปหาพาลชาวเมือง คนไหนก็ตามโง่ สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีตายแล้วก็แล้วอีแม่คอยบ่เห็นเขียนจดหมายมาจากเทือว่าซั่น นั่นสรุปได้ว่าอันธพาล คนโง่และก็อ่อนแอทางสติปัญญามืดมน อันธพาลเหล่านั้นเกิดมาแล้วกระทำบาปด้วยกายวาจาใจ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ตายแล้วไปตกนรก ส่วนบัณฑิต เขาเกิดมาจะยากจะจนจะร่ำจะรวยอยู่ในฐานะใดๆก็ตาม เก็บหอมรอมริบร้อยรวงเป็นพุ่มพวงแห่งกัลยาณธรรม มีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กระทำคุณงามความดีทำบุญด้วยกายวาจาใจให้ทานสมาทานศีลอบรมจิตตนเอง เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์แล้วคติของเขาไปเกิดเป็นเทวดาหมดบุญมาเกิดเป็นมนุษย์ ทีนี้ท่านก็มาพูดถึงคติของคนพาลกับบัณฑิตย่อมไม่เหมือนกัน ในหมู่คนพาลไม่ประพฤติธรรม ไม่รู้จักบุญไม่รู้จักกุศลณเหตุอัตถิปุญญกิริยากุศลกิริยาณเหตุอัตถิสมจริยากุศลจริยา ธรรมจริยา เขาจะไม่รู้จักประพฤติธรรมในหมู่คนพาล ไม่รู้จักประพฤติให้สงบ ตรงนี้เป็นถ้อยคำเฉพาะ สมจริยานั้นถ้าจะแปลให้ชัดก็แปลว่านั่งให้สงบฝึกตนให้สงบสมะแปลว่าสม่ำเสมอ จริยาก็คือการกระทำให้สม่ำเสมอให้จิต กับกายนี่เสมอกันปกติอย่างที่เราตื่นมาตั้งแต่ตีสองนั่นมาทำสมจริยา กายรำงับจิตสงบ ในหมู่คนพาลไม่มีการประพฤติธรรมไม่มีการประพฤติให้สงบไม่รู้จักการทำบุญทำกุศล อัญญมัญญขาธิกาวัตติทุพลมเลกามีแต่กินซึ่งกันและกัน เบียดเบียนข่มเหงผู้มีกำลังน้อยกว่า คนพาลฉลาดเพื่อจะกินคนจน ที่ โง่กว่า คนฉลาดกินคนโง่คนรวยกินคนจนคนเข้มแข็งกินคนอ่อนแอเอาเปรียบกันเบียดเบียนกันแต่ถ้าเขาประพฤติธรรมประพฤติตนให้สงบ คนรวยเป็นที่พึ่งให้แก่คนจนคนฉลาดเป็นที่พึ่งเป็นพี่เลี้ยงให้แก่คนโง่ ทีนี้ ภิกษุทั้งหลายคนพาลนั้นแหละ ที่เกิดมาทำบาปด้วยกายวาจาใจตายไปแล้วตกนรก พ้นจากนรกขึ้นมาเกิด เป็นสัตว์ เยเตสตาตินนะภักขาเยเตสตาคูถภักขาเยเตสตาอุทกสมิงอันโทสมิงอสูจิสมิงชียันติมียันติชายันติขออภัยจะไม่ขอพูดภาษาบาลีมันพลุงพลัง ภิกษุทั้งหลายมีเหล่าสัตว์ที่เกิดมากินหญ้า กินมูดคูดอุจจาระ เกิดมาในที่มืดแก่ตายในที่มืดเหมือนไส้เดือนเหมือน จิ้งกืออะไรต่างๆเหมือนยุงอยู่ในห้องส้วม เกิดมาในที่สกปรกเกิดมาในของเน่าแก่เจ็บตายไปในของเน่าเกิดในน้ำอุทกสมิง เกิดในน้ำแก่ในน้ำตายในน้ำ ที่แท้สัตว์เหล่านั้นก็คือคนพาลคนโง่นี้เอง เขาเกิดเป็นมนุษย์แล้วประมาทไม่รู้จักประพฤติธรรมไม่รู้จักทำบุญทำกุศลสร้างแต่กรรมบาปหยาบช้า พ้นจากนรกแล้วมาเกิดเป็นสัตว์กินหญ้าสัตว์กินมูดคูดอุจจาระมาเกิดเป็นสัตว์ในที่มืดในน้ำในของเน่า ภิกษุทั้งหลายครั้นเขา กรรมของเขาเบาบาง พ้นจากเป็นสัตว์แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นคนพิกลพิการกายวิปริตจิตวิปลาสหูหนวกตาบอด ง่อยเปลี้ยเสียขา เห็นไหมล่ะตาหว่างไปไหนหนอนี่แต่ก่อนว่าจะมาบวช อาตมาจูงมาไปกินข้าววันนั้นคนไปถ่ายรูปเห็นอาตมาจูงตาบอด ตาบอดที่มาอาศัยอยู่กับอาตมาเนี่ยเยอะปีก่อนนั้นไปทำบ้านให้ ไปต่อน้ำประปาให้ ลูกไข้เมียป่วยมาหา ซื้อดนตรีอิเล็กโทรนให้เพราะพระพุทธเจ้าสอน ยามใดเธอเห็นคนตาบอดหูหนวกเธออย่าไปรังเกียจจงสรุปลงได้ในวัฏสงสารเพราะกรรมเป็นเหตุเราเองก็เคยตาบอดหูหนวกเช่นนั้นมาบ้างแล้ว จงสงสารเขา อาตมาก็สงสาร ท่านบอกว่าพ้นจากสัตว์แล้วกรรมยังมีอยู่ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ตาบอดหูหนวก ถามว่า ไปอยู่ไสมาเนี่ยก่อนสมัยไปอยู่กรุงเทพ19 ปี ไปอยู่ที่ปากเกร็ดนี่9 ปี อาตมาถามว่าเห็นไหมล่ะปากเกร็ด บอกว่าสั่น อยู่ปากเกร็ด9 ปีไม่เคยเห็นปากเกร็ด อยู่กรุงเทพทั้งหมด19 ปีไม่เคยเห็นกรุงเทพ อาตมาถามว่าเจ้าเชื่อบ่ล่ะว่ากรุงเทพมีตัวผมอยู่18 19 ปีผลประสัน นั้นยังเป็นความเข้าใจถูกของตาบอดแม้เขาไม่เห็นกรุงเทพเขาก็เชื่อว่ากรุงเทพมี แต่คนตาดีไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ไม่เห็นชาติก่อนชาติหน้าจะปฏิเสธว่ามันไม่มีเพราะเหตุแห่งไม่เห็นเนี่ยใครจะโง่กว่ากัน กับตาบอดอยู่กรุงเทพไม่เห็นกรุงเทพแต่เชื่อว่ากรุงเทพมี อาตมาถามตาบอดว่าฝันไหมกลางคืนนอนหลับหลับฝันคือกันว่าซั่น เห็นหุงบ่บัดฝันบ่ว่าซั่นมืดคือเก่าว่าซั่น โอ้มันอาภัพปานนี่ตัวฝันก็มืดบ่เห็นหุงเลย แล้วยังมีหน้ามาถามเราคืนอีกนะ ตาดีฝันเห็นหุงอยู่บ่ครับยามกลางคืนว่าซั่น ไม่ก็เห็นหุงบ่ได้สายไฟให้ได้ละยามฝันกลางคืนก็ได้ซั่นโอ้ยสวรรค์ดิบผัดยังว่าเต็กเข้าไปเอง อาตมาถามตาบอดว่าถ้าสมมติว่าตายไปเนี่ยอยากจะเกิดมาไหม อยากเกิดอยู่คันตาดีว่าซั่น คันเกิดได้ตาดีตายในแม่มือแรงเนี่ยเกิดมืออื่นว่าซั่น เอาอย่างสี่ดีบอกเกิดมาชาติหน้ารวยเป็นมหาเศรษฐี ไม่ทุกข์ไม่ยากมีคนป้อนมี คนสวยเหมือนนางฟ้านี่เป็นเมียเป็นพันคนป้อนหามไปแต่ตาบอดเหมือนเก่าเอาไหมบ่เอาว่าซั่น สาธุทอนตายซ้ำทรงเว้นอย่าให้ผู้ขาเกิดมาอีกเด้อคันมันสิบอดว่าซั่น เอาอยู่บ่ล่ะแท้เฮานั่งสลาบอยู่นี่ไผอยากรวยแน่เอาแหลกบอกกับตาบอด ยกมือบังดูคัน บ่มีผู้ใดเอาดิ นั่นแหละพระพุทธเจ้าว่ากรรมของคนพาล พ้นจากสัตว์แล้วมาเกิดเป็นคนตาบอดไม่มีโอกาสทำคุณงามความดีมาทำบาป ทีนี้ เมื่อพ้นจากตาบอดจากกายวิปริตจิตวิปลาสแล้ว มีอินทรีย์ครบถ้วนก็มาเกิดเป็นคนจน เป็นคนยากไร้ขาดแคลนข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะ เขาเกิดมาเป็นคนยากจนเพราะกรรมบาปกรรมชั่ว เมื่อเป็นคนจนแล้ว วนไปสู่กรรมอันลามก เวียนไปตกนรก อีกอย่างเก่า ปาเปนะปาปังสังสันธมานา มหพลา เขาเอาบาปเก่านี้แหละไปต่อเอาบาปใหม่ เหมือนเราเอานกไปต่อนก เอาไก่ไปต่อไก่ อยากได้นกเขาก็เอานกเขาไปต่อเอา เขาสิเอานกคุมบอกไปต่อนกเขาโมมาได้ไปอืดดูไต่เค อยากได้บาปก็เอาบาปไปต่อบาป พวกเราตื่นมาตีหนึ่งตีสองนั่งสมาธิ นี่เราเอาบุญมาต่อบุญ ตาเราก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวกและมีโอกาสเชื่อฟังพระธรรมฟังพระรัตนตรัยมาฝึกมาฝนมาให้ทานรักษาศีล นี่เรียกว่าปุญเยนะปุญญังสังสันธมานา สืบต่อบุญเก่าด้วยบุญใหม่ยิ่งได้บุญมาก เอาดีต่อดีเอาบุญต่อบุญเอาบาปต่อบาปเอาชั่วต่อชั่ว พวกเราก็เดี๋ยวนี้กำลังมาต่อเอาบุญเก่ามาต่อเอาบุญใหม่ แต่มีอีกพวกหนึ่งพวกเราตื่นมานั่งสมาธิอยู่เนี่ยพูนเสียงมันยิงปืนอยู่ผลตั้มยามกลางคืนยิงบัง เราตื่นมาตีสองมันตื่นตีหนึ่ง ตื่นเอาโคมติดหน้าผากไปหาเอาบาปเก่าต่อบาปใหม่ สิ่งที่เป็นเงื่อนไขทำบาปคือความจน ท่านจึงบอกว่าเขาเกิดมาเป็นคนยากจน วนไปสู่กรรมอันลามกฟังให้ดีนะ วนไปสู่กรรมอันลามกเวียนไปตกนรกเนี่ย จนก็เพราะกรรมบาปเก่า เอาความจนอันเป็นผลบาปเก่านี่แหละ วนไปสู่กรรมอันลามกคือไปทำชั่ว ยังไม่พออีกเมื่อทำชั่วแล้วเวียนทีนี้เวียนไปตกนรกอีก ปาเปนะปาปังสังสันธมานาเขาเอาบาปเก่าเนี่ยไปต่อเอาบาปใหม่ เฮ้ยสิไปนั่งสมาธิน้ำพวกขาวสับลาบเนี่ยมันสิได้กินหยังว่าซั่น ข้าจะไปวัดไปว่าตายพอดีข่อยมันถูกมันยากว่าซั่น ตื่นเด็กไปเด็กตื่นเศร้าไปเศร้า อาตมาอยู่วัดนอก นั่งรถมาสวนผีพนขี่จักรยาน ในบ่านี่สะพาย แล้วพายหน่วง ทั้งท้ายรถนี่ใส่เบ็ด เอาสัตว์น้ำยังเอาแหอีกใส่ของอีก ข้างนี้อีกพายปืนอีก ทั้งนี้ถือพเนียดต่อนกเขาอีก ฮ่อว่าเครื่องมือทำบาปนี่มีครบเลย ต่อนกใส่เบ็ดไปดักหนู แต่เพิ่นสิรวยบาปบักแก่กันดัน ดู นั่นครับว่าที่เกิดมายากจนนั้นก็เพราะบาปเก่าอยู่แล้ว แทนที่จะขวนขวายหาสิ่งที่ดีที่งามก็เอาบาปนั่นแหละมาเป็นเงื่อนไขไปต่อเอาบาปใหม่อีกฉันจน ฉันทำอย่างนี้ไม่ได้ดอกฉันจะต้องรีบไปหาอยู่หากินวันไหนฆ่าได้เยอะดีใจจะได้ขาย ฆ่าวันศีลวันพระยิ่งดีคนซื้อไปทำบุญผลวาไปอีกได้ป่ะเนี่ย ทีนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อคนพาลเกิดมายากจนพ้นนรกพ้นตาบอดแล้ว เขาก็มาทำอันลามกเวียนไปตกนรกใหม่อีก ส่วนบัณฑิต เกิดมา เชื่อฟังสัตบุรุษเชื่อฟังพระอริยเจ้า กระทำคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจเว้นจากบาปจากกรรม เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์เขาไปเกิดบนสวรรค์ เมื่อหมดบุญจากสวรรค์บุญเขาเหลือน้อย ปุญญัคโยโหติบุญนั้นสิ้นไปจากสวรรค์เขาลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นคนอยู่ในตระกูลสูงมีข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะ หน้าตาผิวพรรณแจ่มใสรุ่งเรืองด้วยยศด้วยเกียรติ ก็เอาสิ่งที่เขามีนั้นไปให้ทานหาโอกาสสมาทานรักษาศีลเหมือนท่านนายอำเภอนั่นเห็นไหม ท่านเป็นตัวอย่างอย่างดีเลย นี่จากมาเกิดเป็นคนก็มาได้เป็นใหญ่เป็นที่เรียกว่า เศรษฐสัมมโต ได้ถูกสมมุติเป็นหัวหน้าของอำเภอ ไม่ฆ่าสัตว์นั่นน่ะ เขา สูบหนองสำขาขายทุกปีเขาพากันจมอยู่เลาะบ้านโอ้ยบ่ได้สแตกยังแล้วว่าซั่น โทรแล้วเอาวิทยุไปหากัน พวกทหารเพิ่นไปเฝ้าหนองป่าในอำเภอบอกให้สูบน้ำออกลอกหนองเอาไว้ตรงกลางนะเอาปลาไว้แพร่พันธุ์ เอาหม้อมานำเด้อเพิ่นว่าเพิ่นโทรศัพท์ไปหากัน เพิ่นวิทยุไปหากันเอาหม้อมาด้วยเอาถ้วยมาด้วยเอาน้ำปลานะปลาตัวใหญ่ๆท่านนายอำเภอได้ยินหมุนวิทยุขึ้นหม้อก็ไม่ต้องเอาไป ถ้วยก็ไม่ต้องเอาไปหิวแล้วมากินที่บ้านเอาอีกแล้วกูบ่ได้สแตกหยังแล้วเพราะว่าซุ่มนั่น มันก็เลยพลอยมีสุขเลยท่านผู้นี้แม้แต่อาหารเนื้อก็ยังไม่กินเพื่อสุขภาพของท่านจิตใจของท่านเลยสบาย นี่มาจำศีลนั่งสมาธิตีหนึ่งตีสองพร้อมกับเรากับพระกับเจ้า ตลอดอย่างเนี้ย เนี่ยเมื่อบัณฑิตนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ก็อยู่ในตระกูลสูงรุ่งเรืองด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้มั่งคั่งพรั่งพร้อมด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหาร ยานพาหนะเพราะเหตุแห่งบุญที่เขากระทำแล้วเขาก็ขวนขวาย กระทำบุญด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลปฏิบัติชอบต่อมารดาบิดาเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ ให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนา ปุญเยนะปุญญังสังสันธมานามหัพพลา เอาบุญเก่าที่มีนี้มาต่อเอาบุญใหม่ ยิ่งได้บุญมากอีกแต่กายทำลายขันธ์ไปสูงขึ้นไปอีกอโทคามีวิเศษคามี วิญญาณเขาไปวิเศษวิญญาณเขาไปสูงนี้คือบัณฑิต ผิดกันกับคนพาล พวกเรามาวันนี้เอาบุญมาต่อบุญ